สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้าทั้งสี่เหรียญนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิคณาจารย์ท้องถิ่นของจังหวัดอุดรทั้งสิ้นนะครับ ที่เห็นอยู่ในนี่2เหรียญก็เคยเฮ็ดคลิปแนะนำไปแล้วนะครับถ้าผู้ใดอยากรับชมเต็มๆก็ สามารถเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับก็อยู่ในไทม์ไลน์ช่องของนักเลงพระท้องถิ่นนะครับกดเข้าไปในช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ไปเลือกหมวดของวิดีโอนะครับก็จะมี คลิปแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรแล้วก็ พระคณาจารย์ของสายอีสานนะครับสามารถเข้าไปเลื่อนเบิ่งได้เลยนะครับอยากเบิ่งคลิปใดก็อยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับผมได้เฮ็ดข้อมูลไว้เบื้องต้นแล้วนะครับผมเหรียญแรกเลยนะครับนะเหรียญแรกเลยคือเหรียญหลวงปู่ชมโคสโกพระครูทัศนาปีชายานนะครับ วัดบ้านวัวของนะครับนี่ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของเพิ่นนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2514นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของเพิ่นนะครับ เหรียญรุ่น2ของเพิ่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่จะบ่ได้มีพ.ศ.บอกแบบนี้นะครับนี่ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ชมโคสโกนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับเนื้อหาเท่าที่พบเจอคือเนื้อทองแดงกระไหลทองทองแดงล่มดำนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงผิวไฟนี่ก็เคยเจอมาเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่ย้อนสภาพสวยแน่นะครับแต่เหรียญนี้ก็ ถือว่าสวยนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งของคณาจารย์เมืองอุดรนะครับ ที่ค่อนข้างหายากพอๆกับเหรียญหลวงปู่ภูมินะครับนะสองพี่น้องนี่เหรียญเพิ่นค่อนข้างหายากเช่นกันนะครับ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างนี่บ่ได้ทราบข้อมูลว่าสร้างไว้เท่าใดแต่พบเจอหน่อยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ชมโคสโกกับเหรียญหลวงปู่ภูมินะครับ กล่าวถึงหลวงปู่ชมคร่าวๆกันนะครับนะหลวงปู่ชมโคสโกนี่เป็นญาติผู้น้องของหลวงปู่ภูมิวัดป่าโนนนิเวศนะครับ หลวงปู่ชมนะครับเพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งศิษย์รูปสำคัญของหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นได้ฝากฝังไว้ครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนกรรมฐานนะครับถ้าหลวงปู่มั่นบ่ได้อยู่นะครับ ออกธุดงค์ไปทางอื่นแล้วก็ขอให้ ไปศึกษาวิชาต่อนะครับวิชากรรมฐานนะครับจากหลวงปู่ชมโคสโกซึ่งสามารถ ศึกษาปรึกษาเรื่องต่างๆแทนหลวงปู่มั่นได้นะครับซึ่งนี่คือ สามารถบอกได้เลยว่าหลวงปู่ชมโคสโกเป็นศิษย์อีกหนึ่งรูปที่มีความสำคัญทั้งด้านการศึกษานิสัยพระป่าเป็นอย่างมากนะครับจนหลวงปู่มั่นนี่ได้ กล่าวยกย่องแล้วก็ได้ฝากฝังไว้กับศิษย์หลายๆรูปนะครับให้มาเรียนวิชากับหลวงปู่ชมโคสโกนะครับ เหรียญหลวงปู่ชมนี่ยังบ่ทันได้พบเจอว่ามีเกนะครับยังบ่ทันพบเจอว่ามีเกนะครับเจอแต่สภาพสวยบ่สวยแค่นั้นเองแต่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับนะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญแกะมือนะครับ ซึ่งเหรียญแกะมือผมค่อนข้างที่ชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับเหรียญเกจิคณาจารย์ที่มีการ รังสรรค์ผลงานโดยการแกะมือนะครับนะเขาก็จะเห็นพวกเส้นเสียนพวกเส้นแตกแกะเกิน รอยเส้น เสียนหลายๆหรือว่ารอยแกะเกินของตัวหนังสือนี่ซึ่งมันเป็นความชอบทั้งด้านศิลปะของผมเองนะครับหรือหลายคนอาจจะมักลักษณะศิลปะของเหรียญแบบนี้ก็ได้ครับซึ่งมันเป็นธรรมชาติเฮ็ดให้เฮาเบิ่งง่ายพร้อมนะครับนะ นี่ลักษณะของเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ของเมืองอุดรที่ มีความสำคัญนะครับกับพระคณาจารย์สายกรรมฐานท้องถิ่นพร้อมนะครับ ค่านิยมกับเหรียญหาอยู่หลักร้อยกลางๆไปปลายๆนะครับในสภาพเหรียญที่สวยๆนะครับแต่ค่อนข้างหายากนะครับนะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้ได้เคยได้เฮ็ดคลิปแนะนำไปแล้ว 2-3 คลิปแล้วนะครับแต่ได้ของมาใหม่อีกก็อยากมาแนะนำกันนะครับ เหรียญเสมาปี18หลวงปู่โถนนะครับเหรียญเสมาปี18หลวงปู่โถนวัดเลียบทายารามนะครับเจ้าของ ตำนานตะกรุดพญากบตายคาลู่นะครับซึ่งเป็นศาสตร์โบราณทั้งล้านนานะครับสำหรับ ตำราพญากบตายคาลู่นี่นะครับ เหรียญเสมาปี18หลวงปู่โถนเท่าที่พบเจอนะครับนะคือเนื้อทองแดงร่มดำนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับแล้วก็ เนื้อเงินผมเคยคลับใครคลับคาว่าเคยเจอเนื้อเงินอยู่เหรียญหนึ่งนะครับแต่สภาพบ่สวยนะครับ สภาพย่อนสวยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผ่านการใส่ผ่านการอย่างมาแล้วผมก็เคยคลับคาว่าผมจำได้ว่ามี เนื้อเงินนี่แหละเคยเห็นเนื้อเงินอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญเสมาปี18ของหลวงปู่โถนเหรียญนี้นะก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมแล้วในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าวัตถุมงคลรุ่นแรกของเพิ่นนี่ค่อนข้างหายากพวกตะกรุดหยังก็ค่อนข้างมีมูลค่าสะสมที่สูงนะครับก็เลยเฮ็ดให้ เหรียญรุ่นต่อๆมาของหลวงปู่ได้รับความนิยมนะครับซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่โถนก็ ค่อนข้างที่จะมีหน่อยบ่ได้มีหลายพร้อมนะครับแต่ปี18เป็นเหรียญที่ระบุพ.ศ.ชัดเจนนะครับก็เลยได้รับความนิยมกันนะครับ ก็เลยได้รับความนิยมกันซึ่งเป็นปีพ.ศ.ที่ต้องบอกว่าลึกนะครับสำหรับพระเกจิยุคที่มรณะในปีพ.ศ. 2530 ถึง 40 นะครับถือว่าเป็นปีที่ลึกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพระคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของเมืองอุดรที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเสมาปี18นะครับหารุ่นแรกบ่ได้นะครับเอาเสมาปี18หรือเหรียญรุ่นอื่นๆไปไว้ใส่ติดโตแทนมีประสบการณ์เช่นกันนะครับ เหรียญหลวงปู่โถนมีบ่หลายรุ่นนะครับนะมีบ่หลายรุ่นอันนี้ผิวเดิมยังสีแห้งหายากเลยครับนี่ ต่อไปนะครับ หลวงพ่อพิมพ์วัดหนองสวรรค์นะครับนะ หรือวัดชัยยารามนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของเพิ่นนะครับนี่เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพิมพ์นะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2520 ลักษณะด้านหลังจะเป็นคล้ายๆกับยันคู่ภูขาวนะครับ จะหลวงปู่พิมพ์ก็เป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ ของสายกรรมฐานครับเป็นพระคณาจารย์สายผู้หมั่นกันนะครับได้บวชนะครับที่วัดโพธิ์สมพรนะครับ อุปัชฌาย์คือพระธรรมเจดีจูมพันธุโลนะครับเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ของสายกรรมฐานเลยนะครับได้บวชให้นะครับบวชที่วัดโพธิ์สมพรนะครับนี่หลวงพ่อพิมพ์วัดชัยรามนี่นะครับ ซึ่งวัตถุมงคลของเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้รับความนิยมปานใดนะครับแต่ก็ เป็นพระคณาจารย์ที่ผมอยากจะแนะนำอีกรูปหนึ่งให้เก็บไปติดโตนะครับเก็บไว้ห้อยข้อเก็บไว้ติดรถติดลาก็ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่จำได้ว่านี่เหรียญของเพิ่นค่อนข้างมีประสบการณ์ทั้งด้านแคล้วคลาดสูงนะครับสำหรับหลวงพ่อพิมพ์นะครับแต่ ราคาค่านิยมทางด้านการเล่นหาทางด้านตลาดพระเครื่องนี่ ค่อนข้างที่จะ ยังบ่ได้กระเตื้องนะครับยังมีหน่อยอยู่ซื้อขายกันแค่ ความนิยมชมชอบเท่านั้นนะครับแต่ผมก็อยากแนะนำนะครับเหรียญรุ่นแรกเพิ่น ถ้าพอเจอสวยๆก็เก็บไว้ได้เลยครับนะเป็นพระที่มี ประสบการณ์เช่นกันนะครับผม หลวงปู่พิมพ์นี่มรณะปี43ปี42นะครับเท่าที่ผมจำได้ปี42นะครับ อันนี้เป็นแนะนำเลยครับเด้อแนะนำเป็นพระท้องถิ่นนี่แหละนะครับของจังหวัดอุดร ค่านิยมยังบ่ทันสูงนะครับซื้อขายกันตามสะดวกนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพิมพ์วัดหนองสวรรค์นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานอีกหนึ่งรูปนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานีพระอารามหลวงชันตีนะครับ อดีตพระ อุดมญาณโมลีนะครับเจ้าคณะหนของภาคอีสานนะครับนะ พระอุดมญาณโมลีนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของเพื่อนนะครับจัดสร้างใน ปีพ.ศ. 2514นะครับ นะ นี่พ.ศ. บอกชัดเจนนะพ.ศ. 2514นะครับอันนี้เหรียญนี่ได้มากผมก็ได้ซีดเลยผมยันผิว หายนะครับเนื่องจากว่าจับดูหลายนะยัน ผิวมันหายนะก็เลยซีนไว้เลยนะครับ เหรียญนี้จะสร้างในช่วงที่เพิ่นมีตำแหน่งเป็นพระราชเมธาจารย์นะครับในปีพ.ศ. 2514นะครับ เป็นเกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของสายกรรมฐานนะครับที่มีอายุพรรษาหลายนะครับถึง100 กว่าปีนะครับ เพิ่นน่าจะมรณะ106 ปีนะครับสำหรับหลวงปู่จันทร์ศรีนะจันททีโปนะครับ ของวัดโพธิ์สมพรเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนื้อหามีการจัดสร้างอยู่2เนื้อหานะครับเท่าที่พบเจอนะ จะมีเนื้อทองแดงร่มดำ นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะแล้วก็อัปปากาชุบนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิลก็เป็นชุบนิกเกิลค่อนข้างหนานะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่จันทร์ศรีนี่นะก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของจังหวัดอุดรที่มีการเล่นหาหมุนเวียนเปลี่ยนมือในสนามกันเรื่อยๆนะครับทั้งในโซนของพื้นที่เองแล้วก็โซนภาคอีสานเองนะครับ เบื้องลักษณะของเหรียญนะครับ เนื้อหาพบเจอ2เนื้อหาหลักๆนะครับเรื่องของประวัติอย่างกันในเน็ตกับมีนะครับลองเข้าไปอ่านศึกษาเบิ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของจังหวัดอุดรที่มีการเล่นหากัน มาอย่างยาวนานนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่2บล็อกนะครับผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะคลิปแนะนำไปแล้วล่ะแต่ก็บอกอีกเทื่อนึงแล้วกันเนาะจะมีเสาเต็มกับเสาขาดนะครับเสาเต็มกับเสาขาดเบื้องในเบื้องสองเสาเลยครับแบบนี้เขาเรียกว่าเสาเต็มครับถ้ามีเสาตรงนี้ขาดออกไปเขาเรียกว่าเสาขาดนะครับคือมันจะเป็นสไลด์ออกไปด้านข้างนะครับลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับปั๊มตัดเบื้องลักษณะการตัดแบบกินเต็มใบมีดนะครับนะฝั่งหนึ่งกินเต็มฝั่งหนึ่งกินครึ่งหนึ่งนะครับมันก็แล้วแต่จุดนะโอ้ยบ่เห็นว่าเทิงไฟเทิงไฟหมอลำเทิงพลาสติกเอาโอซาเบิ้งแล้วกันนะครับเหรียญนี้เท่าที่พบเจอยังไม่มีเกนะครับแต่มี2บล็อกบล็อกเสาขาดครับเขาก็ว่าเกซ้ำซะ <laughs> ลักษณะของเหรียญนะครับนี่สวยๆตัดเรียบร้อยนะครับเหรียญคมๆมีร่องรอยการแกะมีร่องรอยการพาดของสร้างแกะนะครับใบมีดร้อยใบมีดทะลุร้อยใบมีดแกะเกินมีครบนะครับซึ่งเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับพ่อเจอสวยๆนะครับเก็บได้นะครับเก็บได้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่จันทร์ศรีจันททิโปนะครับเอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าว่าอยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับเด้อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรดีๆแบบนี้อีกนะครับจะได้บ่พลาดในมื้อหน้าที่มีการอัปโหลดลงไปนะครับก่อนจากกันมื้อนี้นะครับถ้าผู้ใดมีคำถามยังอยากสอบถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเด้อก็มีข้อมูลยังเพิ่มเติมก็สามารถลงไว้ได้นะครับส่วนข้อมูลผมบางทีมันอาจจะขาดตกบกพร่องพร้อมนะครับก่อนที่จะเฮ็ดคลิปนี่ก็อาจจะคิดมาดีแหละแต่พอเฮ็ดคลิปแล้วมันก็มีหลงๆลืมๆกันแน่ก็ขอกราบประทานอภัยทั้งเรื่องข้อมูลนะครับของเหรียญแล้วก็เรื่องข้อมูลของครูบาอาจารย์นะครับแต่เหรียญที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังในทุกคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญที่เหรียญหาแท้ทุกเหรียญนะครับบ่มีเหรียญเก้เอามาแนะนำกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผ่านการสกรีนผ่านการตรวจสอบจากผมแล้วนะครับในบางคลิปอาจจะมีเหรียญเก้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่เปรียบเทียบระหว่างพระเก้กับพระแท้เปรียบเทียบระหว่างงานดีกับงานบ่ดีมาให้รับชมรับฟังกันเพียงเท่านั้นนะครับเอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ